ฝึกอ่าน คำที่ประสมสระเอ สระอำ สระอำ อ่านว่าอำ สระอำมีเสียงสั้น ทอ อำ ทำ ทำ นอ อำ นำ นำ ยอ อำ ยำ ยำ รอ อำ รำ รำ กอ อำ กำ กำ จอ อำ จำ จำ ดอ อำ ดำ ดำ ตอ อำ ตำ ตำ ชอ อำ ชำ ชำ สระเอ อ่านว่าเอ สระเอเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะ ทอ เอ เท เท อ เอ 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 ยอ เอ เย เย กอ เอ เก เก มอ เอ เม เม หอ เอ เห เห ขอ เอ เข เข ทออาทา ทอเอเท ทอไอไท ทออำทำ ทอเอาเทา ทา เท ไท ทำ เทา รออารา รอเอเร รอไอไร รออำรำ รอเอาเรา รา เร ไร รำ เรา ขออาขา ขอเอเข ขอไอไข ขออำขำ ขอเอาเขา ขา เข ไข ขำ เขา บออาบา บอเอเบ บอไอใบ บออำบำ บอเอาเบา บา เบ ใบ บำ เบา ตา ดำ ตาดำ ทำ นา ทำนา พา ไป พาไป ไถ นา ไถนา นา ที นาที สี ดา สีดา ขำ ดี ขำดี มี รำ มีรำ นา ดำ นาดำ จำ คำ จำคำ จำ เจ จำเจ เก เร เกเร